สวัสดียามเย็นค่ะพี่น้อง พามาชมวิวตอนเย็นๆริมทะเลสาบค่ะ หลังจากเขาป่าเก็บปัวลูกกาเก็บเห็ดก็เลยมาย่างเล่นอยู่ริมทะเล อันนี้เป็นทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบหน้าบ้านพักตากอากาศ แถบนี้เป็นบ้านพักส่วนตัว วิวสวยมากเลยนะคะ เนี่ย วันนี้แดดดีมากเลย แต่ก่อนเนี่ยเวลาจะมาว่ายน้ำต้องขึ้นไปนอนบนโขดหินนะ เอาหลังไปดาดความร้อนของแดด <laughs> เพราะว่าน้ำมันเย็น น้ำมันเย็น อันนี้น้ำลดละ อยู่บนเกาะตรงนู้นนะก็มีเพื่อนบ้านนะคะ เขาจะจอดเรือไว้ที่ท่าเรือแล้วก็นั่งเรือข้ามฝั่งไป โค้งน้ำนู้นน่ะ เวลาที่พระอาทิตย์ตกอ่ะ สวยสวยนะ เห็นน้องเข้ามาแล้วก็ถ่ายรูปแล้วเราก็เอามันมาถ่ายตอนไหนวะ ริมเลบ้านเราสวยขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> มัวแต่เก็บหมากใหม่บ่ได้มีเวลาชมวิวริมเลบ้านเจ้าของพี่น้องเอ้ย คนอื่นเขามาเขาถ่ายรูปวิวสวยๆไปละสิอ่อนนำเขาเจ้า อันนี้ตอนนี้ก็ประมาณ เอ่อ หกโมงเย็น หกโมงเย็นของที่ฟินแลนด์นะคะ แต่ว่าวันนี้แดดดี แดดดีสวยก็เลยได้มาถ่ายวิวรอบริมทะเลสาบให้ ให้ชมกันเนาะ อันนี้เป็นทะเลสาบน้ำจืดนะคะ ตรงเนี้ย ปีนี้ยังไม่ได้มานอนค้างเก็บผลไม้ที่นี่ เพราะว่ายังไม่มีวันหยุด สงสัยอาทิตย์หน้าต้องมาละ เพราะว่าผลไม้แถบที่บ้านเราเนี่ยมันสุกแล้ว ต้องไปขออนุญาตคุณสามีก่อน จะให้ภรรยามานอนค้างไหม เมื่อกี้เห็นตอนที่อยู่ในป่าเห็นฮอขึ้นแสดงว่าฝั่งนู้นน่ะหมี หมีน่าจะออกอาละวาด ถ้าอยู่ในป่าเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีฮอขึ้นเนี่ยหมายถึงว่าเขาลาดตระเวนหมีนะคะ อาจจะมีแบบหมีขึ้นออกขึ้นมาอาละวาดแล้วคนโทรแจ้งไป ก็คือหน่วยลาดตระเวนเขาก็จะมาลาดตระเวน ป้องกันความปลอดภัยของคนที่เข้ามาเก็บผลไม้ในป่า โอ้ยลมเย็นดีค่ะ วันนี้ไม่หนาวนะ อากาศเย็นแบบอุ่นๆอะ ตอนเย็นๆเนี่ย จริงๆแล้วไม่อยากเข้าบ้านเลย แต่ก็ต้องเข้า เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำกับข้าวให้สามี สามีทำงานพรุ่งนี้ ปีไรอะก็ไม่มีลูกเลยปีนี้ นะคะ เดี๋ยวก็ขออนุญาตกลับเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวเด็กแว้นจะเข้าบ้านแล้วเอาผลไม้ไปทำความสะอาดไว้ขาย นะคะ จบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เข้ามารับชม ยายฉิมก็ช่วงนี้ก็เก็บผลไม้ก็ไม่มีเวลาเข้าไป ดูแลเพื่อนๆก็ติดไว้ก่อนเนาะวันไหนจะช่วงไหนว่างๆเดี๋ยวจะเข้าไปนะคะ จะเข้าไปติดตามทุกคนเลย น่าจะเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ เพราะหน้าหนาวเนี่ยมันไม่มีอะไรทำแล้วเราก็ ท่อง YouTube ให้กำลังใจเพื่อนๆกัน ค่ะ อันนี้ก็ชม ชมบ้านสวนกันไป จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ มอยมอย